ศูนย์ราชการสะดวก สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช มีนางพศมนเจตครองสุข ดำรงตำแหน่งขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช มีอัตรากำลังทั้งหมด 91 คน การเดินทางมาติดต่อราชการที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช หากไม่นำรถส่วนตัวมา สามารถใช้รถโดยสารประจำทาง ซึ่งเป็นรถสองแถว หรือใช้รถจักรยานยนต์สาธารณะ มีการให้บริการนอกเวลาราชการ โดยเปิดให้บริการรับชำระภาษีประจำปี ผ่านทางช่องบริการเลื่อนล้อต่อภาษี มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน และได้มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ มีการจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อ บริเวณจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน สำหรับจุดที่อาจมีอันตราย มีการจัดทำป้ายเตือนบริเวณต่างๆ ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ โดยมีตารางการตรวจสอบการทำความสะอาดห้องน้ำในทุกวันทำการ มีระบบคิวอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการ และให้คำแนะนำในการขอรับบริการ มีการประเมินความพึงพอใจในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ และประเมินความพึงพอใจในการให้บริการของเจ้าหน้าที่เป็นรายบุคคลในแต่ละช่องบริการ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ ด้านสถานที่ มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ออกแบบสถานที่ให้มีอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น มีการคัดแยกขยะในหน่วยงาน ใช้ถุงผ้าเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน ด้านบริการ มีงานบริการที่ครอบคลุม ดังนี้ งานภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสาร งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ มีระบบการแจ้งเตือนให้บริการ และระบบการติดตามสถานะผู้รับบริการ เช่น การติดตามรอบเวลาการต่อใบอนุญาตผ่านทางแอปพลิเคชัน DLT QR License มีระบบให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน ได้พัฒนาช่องทางการให้บริการเพื่อให้ประชาชน สามารถสอบถามและร้องเรียนได้หลากหลายช่องทาง ได้แก่ทางอีเมล ทางโทรศัพท์สายด่วน 1584 โทรศัพท์สายตรง call center ทางเว็บไซต์ และเพจสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น การเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง การตรวจสภาพจากสถานตรวจสภาพรถกับระบบฐานข้อมูลระบบงานของกรมการขนส่งทางบก การเชื่อมโยงข้อมูล การทำประกันภัยภาคบังคับ ด้านบุคลากร ในด้านบุคลากร มีการสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน เพื่อสำรวจความพึงพอใจของบุคลากรที่มีต่อองค์กร และการเสริมแรงจูงใจที่มีต่อหน่วยงาน ด้านเทคโนโลยี สำนักงานขนส่งจังหวัดเป็นผู้ใช้งานระบบ โดยกรมการขนส่งทางบกเป็นผู้ออกแบบระบบการจัดเก็บ และการรายงานข้อมูลต่างๆ จากฐานข้อมูลภายใต้ระบบ MDM ซึ่งหากเกิดปัญหาในการใช้งาน จะมีการแจ้งปัญหาไปยังส่วนกลาง เพื่อการแก้ไขและพัฒนาระบบต่อไป นอกจากนี้ มีการใช้ข้อมูลจากฐานข้อมูลดังกล่าว มาวิเคราะห์เพื่อจัดทำระบบสารสนเทศ ลงในเว็บไซต์ของสำนักงาน และใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนปฏิบัติงาน การสำรวจความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการ มีการจัดเก็บข้อมูลดังนี้ 1. การจัดเก็บข้อมูลโดยการทอดแบบสำรวจ ครอบคลุมทุกงานบริการ โดยใช้ค่าความคลาดเคลื่อนที่ 3% ได้กลุ่มตัวอย่างจำนวน 1,111 ชุด จากการวิเคราะห์ผลการสำรวจประชาชนมีความพึงพอใจในการให้บริการร้อยละ 96.87 2. การจัดเก็บข้อมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยวิธีการสแกน QR Code ประเมินความพึงพอใจ การให้บริการของเจ้าหน้าที่เป็นรายบุคคลในแต่ละช่องบริการ การประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยมมากกว่าร้อยละ 90 3. การจัดเก็บข้อมูลโดย Third Party มีกลุ่มเป้าหมายคือผู้ใช้บริการสำนักงานขนส่งจังหวัด ในแต่ละจังหวัดมีผลการสำรวจความพึงพอใจร้อยละ 96.80 ความสะดวกในการติดต่อราชการ 2.1 จำนวนช่องทางการให้บริการ สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช มีบริการหลักและมีผู้ใช้บริการมากที่สุดคือ การชำระภาษีประจำปี โดยมีช่องทางการให้บริการดังนี้ 1. ช่องทางหลัก ได้แก่การให้บริการรับชำระภาษี ช่องบริการ One Stop Service และช่องบริการ Drive Thru for Tax 2. การให้บริการรับชำระภาษี ผ่านการชำระภาษีรถผ่านระบบ e-Service 3. การชำระภาษีผ่านแอปพลิเคชัน 4. การรับชำระภาษีทางไปรษณีย์ 5. การชำระภาษีผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส นอกจากนี้ยังมีช่องทางการให้บริการในเชิงรุก และรับชำระภาษีประจำปีอีกด้วย 2.2 จำนวนผู้ใช้บริการช่องทางออนไลน์ การให้บริการอบรมออนไลน์สำหรับการต่ออายุใบอนุญาต และในปีพุทธศักราช 2566 มีผู้ใช้บริการออนไลน์เฉลี่ย เมื่อเทียบกับจำนวนผู้ใช้บริการทั้งหมดมากกว่า80%การนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชนทำให้สามารถใช้บริการได้จากทุกที่ทุกเวลา ดังนี้ มีระบบการจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue มีระบบการร้องเรียนออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังสามารถร้องเรียนผ่านโทรศัพท์สายด่วน 1584 มีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมง มีระบบการยื่นคำขอประมูลหมายเลขทะเบียนรถทางระบบอินเทอร์เน็ต ระบบการยื่นคำขอชำระภาษีรถผ่านระบบ e-service มีระบบการยื่นขออนุญาตเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่ง โดยการยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบยื่นคำขอใบอนุญาตประกอบการขนส่งไม่ประจำทาง รูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งประชาชนสามารถยื่นคำขอออนไลน์ชำระเงิน และได้รับใบอนุญาตประกอบการทางระบบอิเล็กทรอนิกส์จนเสร็จสิ้นขั้นตอน
สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการให้บริการประชาชน ในการตรวจสภาพรถนะครับ เนื่องจากว่ารถตามกฎหมายขนส่งเนี่ย ต้องเอาไปใช้บรรทุกผู้โดยสารบรรทุกสิ่งของ ในแต่ละปีนี่มีรถเข้ามาตรวจกับสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชในประมาณ 6-7 พันคัน นะครับ แล้วก็การตรวจสภาพเนี่ยต้องตรวจกันแบบเข้มข้น ต้องใช้เวลาในการตรวจประมาณคันละ 20 นาที ทีนี้ สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลย ได้คิดค้นนวัตกรรมขึ้น เพื่อให้ตรวจสภาพรถได้เร็วขึ้น โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิด ตรวจเครื่องล่างของรถไม่ว่าจะเป็นระบบส่งกำลัง ระบบ เครื่องล่างตัวถังโครงคัสซี ระบบบังคับเลี้ยว ระบบ อื่นๆที่อยู่ด้านล่างของรถนะครับ เพื่อให้ เร็วขึ้น ก็ได้ตรวจผ่านกล้องวงจรปิด แล้วก็สามารถมาดูที่ หน้าจอที่ iPad ได้ โดย เจ้าของรถสามารถดูได้จาก หน้าจอเช่นเดียวกันนะครับ ก็ เพื่อที่จะ ลดความขัดแย้งในการ วินิจฉัยผลตรงนี้ด้วยเนื่องจากว่าเจ้าของรถจะได้ดูไปพร้อมกับผู้ตรวจ ว่าสภาพรถของเขามีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยแค่ไหนต้องแก้ไขอย่างไรหรือว่าผ่านการตรวจนะครับเพื่อเจ้าของรถได้ตระหนักว่ารถเขาเนี่ย มีความมั่นคงแข็งแรงเขาก็ได้สามารถเอาไปใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเก็บภาพเนี่ยไว้ดูย้อนหลังหลังจากตรวจเสร็จแล้วด้วยครับก็เพื่อความสะดวกปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับขอบคุณครับ
ศูนย์ราชการสะดวก สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช มุ่งเน้นการพัฒนาให้บริการ โดยการขับเคลื่อนการให้บริการด้วยเทคโนโลยี และให้บริการด้วยมิตรภาพ สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย